นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราถึงน้ำตกแล้วค่ะ ก็พี่มดเดินสำรวจสักพักแล้วค่ะ นี่ก็เลือกลานตรงนี้นะคะ เลือกลานตรงนี้ใกล้น้ำ พี่เขียวลงมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตั้งแคมป์กันตรงนี้นะคะ อันนี้เริ่มทยอยกันลงมาแล้วค่ะ
ตรงนั้นก็ได้ ตรงนู้นก็ได้นะ ได้หลายตรง
อ่าค่ะ ทุกคนพี่มดจะ อธิบายให้ฟังนะคะสำหรับน้ำตกตรงนี้สำหรับทริปนี้ที่เรามาเที่ยว ในเส้นทางออฟโรด จุดหมายของเราก็คือตรงนี้ค่ะทุกคน โอ้ยจุดหมายของเราก็คือน้ำตกตรงนี้ เขาเรียกว่าน้ำตก อะไรสาวสักอย่างเดี๋ยวพี่มดขอไปถามพี่ๆให้แน่ใจอีกทีออกเสียง จะยังไม่ค่อยชัดไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มดจะลองถามพี่เขาอีกทีนะคะ นี่แหละค่ะที่เราตั้งใจจะมา และ เราออกมาจากครึ่งทาง คนนำแนะนำให้เราออก มาแคมปิ้งที่นี่แล้วก็ถ้าพรุ่งนี้ยังไงแล้วเราก็ค่อยเข้าไปเล่นใหม่ได้นะคะแต่ว่าเรา เอาแบบว่านอนสบายๆแล้วก็มีน้ำอาบอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าข้างในไม่มีน้ำอาบนะคะแล้วก็ตอนเนี้ย รถก็ไม่รู้ว่าอะไรช้ำกันบ้างแต่ที่แน่ๆช่างป้อมเนี่ยคือถ้าจะให้ลุยไปต่อในเส้นทางที่โหดขึ้นเนี่ยยากแล้ว เราก็เลยตัดสินใจว่า ตอบรับคำแนะนำของคนคนนำว่าเออเรามาเส้นทางที่อีกเส้นหนึ่งที่มันสบายๆกว่าแล้วก็มาพัก ค้างแรมที่นี่แคมปิ้งที่นี่เพราะว่ามีห้องน้ำก็เหมาะสำหรับผู้หญิงอยู่นะคะอ่าประมาณนี้ค่ะตรงนี้ก็เขาบอกว่าถ้าจะไปดูน้ำตกต้องเดินขึ้นไปอีก เดินขึ้นไปบนเขานะคะขึ้นไปอีกหน่อยนึงไม่รู้หน่อยแค่ไหนนะคะอ่ะนี่ลานประมาณนี้ที่พี่มด จะบอก
ผมอยากเล่นน้ำอ่ะ
นี่ อันนี้เรียกน้ำตกอะไรนะคะ
น้ำตกเสียสาว
เสือ
เสียสาว
เสีย
เวลาใครพาสาวมาเดินที่น้ำ
นี่คุณตั้งเองเปล่า
ตั้งเอง
ตั้งตามสันดาน
<laughs> ตาย น้ำตกเสียงสาว
เสียง
ที่
อ่า
แต่ถ้าใน
สระเอสอเสือสระอียอยักษ์งองู
อ่าเสียงเพลงอ่ะ เสียงเพลงอ่ะ
อ่านะ
แต่ผมเรียกน้ำตกเสียสาวเพราะว่า
คุณ ไปทางนั้นทุกทีแหละ
เอ้า คุณคิดดิเวลาเผื่อนพาสาวมาเอาคุณจีบกันใหม่ๆอ่ะ คุณไปเรียกน้ำตกกันใช่ไหมคุณคุณไม่อืมก็ต้องมีกันติ๊กติ๊กจักอะไรกันบ้าง
ไม่เคย ไม่เคยคุณนั่นแหละ <laughs> น้ำตกเสียงสาวนะคะทุกคน
เรานั่ง นั่งนี่กันไหมล่ะนั่งนี่นะ
เออ
นั่งนี่ถ้าไม่งั้นผ้าใบเราขึงนี่เลย
ใช่ จอดรถยังไงก็ได้ให้ขึงผ้าใบได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ส่วนการตัดสินใจสำหรับ
ฮะ น้ำลึกเหรอ
พรุ่งนี้จะลุยต่อไหมเดี๋ยวเราต้อง
ยังยังได้เสียสาวได้อยู่
เช็ครถกันอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ค่อยตัดสินใจกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เราก็เอา
ไปไป
เวลาที่เหลือมาสนุกสนานกับการ กินอาหารในป่าแล้วก็แคมปิ้งแล้วก็เล่นน้ำกันนะคะ โอเค เดี๋ยวขอจัดสถานที่แป๊บหนึ่งนะคะ เอาค่ะทุกคนตอนนี้นะ ยังแค่จอดรถแล้วก็ ยังไม่ได้เอาอุปกรณ์แคมปิ้งสำหรับ กินเนี่ยลงเลย แต่ดู สามคนนี้
อุ่นที่ไหนนะกินเจี๊ยบว้ายเปลือน
เล่นน้ำแหละ เอาดูเขาไปก่อนเดี๋ยวพี่มดจะไปจัด ลาน แคมปิ้งก่อน ตั้งกล้องไว้สักห้านาที
ว่าไอ้ไอ้ที่หย่อนลงมามันเป็นไงหมด โอ้เกียร์ว่างหรือว่าใส่เกียร์ลงมา
ใส่เกียร์ลงมาพี่
โอ้โหแน่นอนจัดอ่ะ
พอพอตึ้งพอหน้าตึ้งกระแทกก็กดเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ นี่นะปล่อยไหลยาวไปแล้วโอ้
ไม่
ตักโอ้ย
ปึ้ง
พอพอมาจะถึงพื้นนะผมเหยียบ
มันไม่ มันถ้าเราประมาณนั้นนะถ้าเกิดตึ้งแล้วมันไม่หลุดนะหมดนะ
มีผ้าใบสีฟ้าไหมล่ะตัวเองว่า
มันจะดีดหลัง
มีผ้าใบสีฟ้าไหม
หงายเก่งลงมาเลยล่ะ
มันมันจะม้วนไปนู่นนะดิ
มันจะม้วนไปทางนู้นเลย
อ๋อหย่อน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 มือพอแตะปั๊บวืดอย่างเงี้ยได้
ต้องหย่อนเอาไม่ได้แบบนั้นอ่ะ เออค่อยฟื้นถ้าตึ้งแบบนั้นถ้าเกิดว่ามันหลุดให้ก็ดีถ้ามันไม่หลุดสิ
อ่า
ฟังฟังเมียผมใช่ไหมโอ้โห
เอ้ยไม่ใช่เราไม่
โอ้ยโอ้ยเออ
มาใจผมเทคตั้งแต่เดินแรกที่เราวินกันแล้ว
เออ
โอ้ใช่ใช่
ดูในคลิปได้เลย
มันบิ้วสวยแหละ
มันพูดพูดสวยเลยอ่ะใช่ใช่
ดูในคลิปได้เลยเราบอกค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อน
เฮ้ยไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
ค่อยๆหย่อนตูมลงไป
มันมันคิดอะไรไม่ทันแล้วพี่ตอนนั้นอะ
หย่อนแรงๆหมวดหย่อนแรงๆเห็น
เฉพาะหน้าเลย
ไม่ใช่
ไหม ไม่ใช่
ไม่ใช่
หมดเอาแรงๆเอาให้พวกพี่พี่เขาดูแน่เลยเนี่ย
เราไม่คิดว่าแกจะไปอย่างนั้น แต่ว่าเราบอกให้เขาไปเลยไม่ต้องรอเพราะเราดูจังหวะรถพี่หมอนแล้วไปได้ไงแล้วคันมันเท่ากันไง
ทีนี้ไม่ได้แล้วเจอจังหวะอย่างเงี้ยต้องรอรอกันก่อนจะได้ช่วยกันได้
รออันตรายนะพี่ ไม่ได้นะ
ไม่คิดว่าจะกระโดดตบลงไปแบบนั้น
คือจังหวะนั้นอยู่บนเนินนู่นกันแล้วก็มองกลับมาเห็นหมด
ไม่ใช่แล้วถ้าเกิดว่า
รูปปึ้ง
มันมันทับลงไปปุ้ม
โอ้แต่น่ากลัวนะ
คือมันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะเราวิ่งมาก็ไม่ได้ทันมันก็ไม่ทัน
แล้วแล้วมันเป็นน้ำหมวด ถ้าเกิดว่ามันเป็นน้ำอ่ะมันช่วยไม่ได้หรอกมันไม่ทัน
แต่จริงๆอะน้องเขาจะรอพวกคุณนั่นแหละแต่เรานี่แหละบอกให้ลงไปไปได้เลย
นั่นไงว่าแล้ว
นั่นไงเราว่าแล้วนะเห็นไหมล่ะ
แต่ แต่ไม่ได้บอกให้เขากระโดดลงไปอย่างนั้น
โอ้ยคุณนี่
ได้ได้ได้ภาพสวยพี่ได้ภาพสวย
ได้ภาพสวยได้ภาพสวย
เออจริงเดี๋ยวต้องไปดูหลับตาพี่หลับตา
<laughs>
ไม่กล้ามอง
นี่สบู่ยาสระผมหมดอยู่นี่นะ
อืม
ใช้ได้หมดของพี่อู๊ดเหมือนกันไม่ใช่ของผม ใช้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 ไปเลย
หมดตรงนั้นมัดกับต้นไม้อะไรได้ไหม
อีกนิดนึงก็ได้มั้ง
นี่เชือกอยู่นี่
ไหนๆจะใส่ไปแล้ว
เปลี่ยนชุดดีกว่าไม่เปียกแน่แล้ว
แล้วทำไมเขาไม่ยกลงมาทั้งถุงอะ เอาถุงแตกเลยถุงขาด ถุงรับน้ำหนักขวดเหล้าไม่ไหว
เนี่ยมากลางๆได้ไหม
ยังไงพี่จะเอาสามงามนะ
เอาเทเทใส่เทใส่จานเลยไหม
อ่ะกับข้าวนะ นี่สองอันพอ
เอาละ ทุกคนตอนนี้กับข้าวเราพร้อมแล้วเหลือข้าว ดู อันนี้ที่เห็นข้าวสวยๆไม่ได้พี่อุ๊ดหุงนะคะแกแค่อุ่นอันนี้หุงมาจากบ้าน
โอ้โหทับพีแทบหลุดจากมือเลยอะ
ทัพพีแทบหลุดจากมือ
แทบร่วงเลยอะโอ้โหอุตส่าห์บรรจง
ดิสเครดิตกันแล้วนะ
หมดกัน
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งให้พี่ต่อคนเดียว
หมดกัน
งอนเลยหันหลังเลยหันหลัง
หมดกันเลย บ่นเป็นขี้บ่นเป็นว่าเล่นไปเลยเออ บ่นผัวไม่เพราะว่าบ่นผัวเพื่อนผัวอีก
กูบ่นทุกคนแหละเอ๊ะเดี๋ยวจะด่าด้วยใครพี่เลนนะด่าด้วยไม่บ่นอย่างเดียว
ช่วยไปเอา ช่วยไปเอากล้องออกจากมือมันเดี๋ยวนี้ ผมมันถือกล้องมันพูดไม่หยุดเลย ไม่เอา
บ่น
ชักออกจากมือ
บ่น
ชักออกก่อน
บ่นผัวไม่พอแล้วก็บ่นเพื่อนผัวอีก
เวลเวลว่าจะด่าด้วย
ใครพี่เลนนะโดนด่าแน่
ด่าไปเถอะเลือดไม่ออกไม่เจ็บ
โอ้ยโอ้ย แน่นอน ว่าทำไมเป็นแก๊งพ่อบ้านใจกล้าโอ้ยพี่ตูนน่าสงสารพี่ตูน เลือดไม่ออกไม่เจ็บอ่ะนะด่าไป
ด่าไปเถอะ
โอ้ย
ด่ามาสิเดี๋ยวจะยิ้มสวนให้ หมดเป็นไงบ้างวะครับวันนี้รู้สึกเป็นไงสนุกดีไหม สนุกใช่ไหม
ใช่
สัมภาษณ์
อืม
ไอ้
หมวดทัดตอนกระโดดลง
สนุกตรงนั้นแหละ ที่บินลงมานั่นแหละ
เอาบอมมานะ
บอมนั่นแหละ
ประทับใจสุด
โอ้ยประทับใจสุดเลยโอ้แต่โอ้โหแต่ชันมากได้เดินลงมาดูก่อนไหม
ประทับใจสุดใช่ไหม
ผมกะว่าไอ้พวกคันชักอะไรมันหักแล้ว
อืม
มันไม่หักตีมันจะตีลังกาม้วนหน้ามาดีแบบนั้น
ตึ้ง
อืมผมกลับ
คือพุ่งเลยอะ
ผ่านหงายปะวะน่ะ
คือเราหลับตาเราถ่ายเราถ่ายวิดีโอเราหลับตาเราไม่กล้ามองเลยอะ
ทำอะไรไม่ได้แล้วเห็น ได้แต่ยืนมองบัง
อืม เสียง
คลองแคลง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 โอ้ยเรียบร้อย
เสียงเสียงสะท้านตับเลย
กล่าวว่าหม้อน้ำไปแล้วอันดับแรกหม้อน้ำก่อนเลย
อืม
เออไม่ไม่หม้อน้ำไม่โดนนะ
แต่มันแข็งแรงอะนะเพราะว่ารถใหม่ๆมั้ง
แม้มันห่างมันห่างอยู่ประมาณเกือบสองนิ้ว
สดๆมาเลย
ดูอย่างเครื่องมันยังสดอยู่
อืม
มันแค่ทริปแรกไง
เนาะ
อืม
แบบของพี่อ้นเห็นไหมไปป่าใหญ่โหไม่เป็นไรเลยนะ
โอ้ทุกวันนี้ยัง
ลากเพื่อนเลยอะ
ทุกวันนี้
ยังซ่อมไม่หาย
ยังซ่อมไม่หาย
ละถ้วยไปหมดเลย
<laughs>
เขาเขาเรียกว่าเรื้อรัง ทำยังไงก็ไม่หาย
ออดแอดออดแอด
ออดแอดออดแอด เนี่ย
เอามาทีแรกก็เหมือนผมแบบนี้นะ
นั่นแหละนั่นแหละ
เออสดสด
สดใหม่แล้ว
ไม่มีเสียงน้ำมันเครื่องไม่มีหยดได้เห็นสักแอะ ทุกวันนี้แม่งสีแล้วสี รวยซึบไปหมด จอดไม่ได้อะ พี่แหม่มโดนทิปแบบหนักเลยเนี่ยนะ
นะ
อืม
ถึงกับถึงกับต้องขอขอเปิดแอร์นอนในรถ เปิดแอร์ในรถหน่อยได้ไหม
พี่แบบแล้วแล้วพี่หมอแกหลอกมาเรื่องไง
ตัวมากเลย
แล้วแกหลอกมาหรือว่าไง ที่พี่ยอมมาครั้งเนี้ย
ไม่พี่ก็ตอนแรกก็ว่าจะมาเป็นเพื่อนของไงอย่างนี้ก็เออ เห็นว่า
ที่แรกก็ว่าจะจะมาเป็นเพื่อนคิดไปคิดมามาเป็นเมียนี่แหละดีกว่า เอาต่อพี่ต่อ
ก็คิดไปคิดมาไม่มาดีกว่ามาหัวของลูก นี่ก็ไม่ยอมไปรออยู่นั่นอีก
อี
ปกติไม่เห็นรอ
ก่อนออกมาแล้วคิดทีไปก็ได้
เอาแล้วค่ะทุกคนกับข้าวเราเสร็จแล้ว
เขียว
เรามาดูเมนูแรก ผัดกะเพรา ผัดกะเพรา
ทำไมไฟมัน
คั่วกิ้งกระดูกหมูคั่วกิ้งซี่โครงหมูแล้วก็ปลากระป๋องนะ
ยังไม่
มื้อนี้เรากินกันเท่านี้ค่ะ
นวดอ่ะ
ง่ายๆ อันนี้ก็คือทำมาจากบ้านนะคะ แล้วก็มาอุ่นเอาค่ะทุกคนปลาป่องก็ไม่ต้องยำนะ
ทำอะไร
ตามนั้นไปเลย ดิบ
โอ้ยุงบินให้ฟ้องมันหมดเลย
ๆอืม รีบกินข้าวก่อน จะได้ไปอยู่ในกระโจมหนียุง เอาละค่ะลุย
ไปแล้ว
ทุกคนค่ะ <coughs> ตอนนี้พวกเรา <laughs> ตอนนี้ทุกคนหกโมงเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเฉย ทุกคนตอนนี้หกโมงสี่สิบเก้านาทีนะคะ
ตอนนี้เราไปเสาแล้วไงคุณ
มันอยู่เหมือนสามทุ่มมาเนี่ยความที่เราอยู่ในป่ามันมืดมากค่ะทุกคนแล้วฝนตกหนักมาก ดูพี่ๆตอนนี้นะคะ ไม่มีที่อยู่แล้วค่ะ
เราไปเสาเต็นท์อยู่ไงสี่มุมพอดีไง
โอ้ยคุณเตี้ย มัน <laughs> เขาต้องสูงสูง นั่นไล่น้ำกันใหญ่แล้วทุกคนดู โชคดีที่ว่าเรา
น้ำได้เหมือนกันนะเนี่ย
กินข้าวกันอิ่มแล้ว กินข้าวกันอิ่มแล้วแล้วฝนก็เทลงมาเลยค่ะ
ดีนะเรากินข้าวอาบน้ำกันแล้วอ่ะ
เรายังไม่อาบน้ำ <laughs> ตอนนี้พี่หมอกำลังพาภรรยาไปอาบน้ำอยู่ ห้องน้ำค่ะจุดตรงนี้มีห้องน้ำสองห้องแต่ว่าเดินไปไกลพอสมควร และตอนนี้เรากำลัง นี่ค่ะพี่เขียว นี่ต้องให้ช่างสร้างบ้านนะต้องให้ช่าง คุณต้องให้ช่างสร้างบ้านเขาออกแบบว่าหลังคงหลังคาอะไรยังไง
แล้วเละเทะแล้ว
<laughs> แล้วก็อยู่ตรงนี้
เอาแล้วเบาวี่เวียนครกเอ้า
มืดด้วย
ทำไงล่ะทีเนี้ย เอาเต็นท์เนี่ยได้อย่างเดียวเลยเนี่ย
โอ้โหคิดว่าถ้าไม่หยุดเราต้องนอนในรถแหละคืนนี้นะ หรือเออในเต็นท์ไม่เปียกพี่เขียวบอก เฮ
ก็เข้าไปที่แฉะเลยแหละน้ำกันน้ำออกด้วย
้ ย <laughs>
ไม่ใช่เต็นท์ที่ไหนมันไม่กันฝนเราเต็นท์กันฝนอยู่แล้ว
โอ
เหรอ้
ใช่ เต็นท์น่ะกันน้ำ
กันน้ำออก
เข้า
เฮ้ยหลังคารั่วนะ มันหยดได้ ทุก
ไม้ทิ่มทะลุเหรอ
ทุกคนความหวัง <laughs> ความหวังอันสุดท้ายของเราที่ว่าเป็นหลังคาหลบฝน มันรั่วแล้วตอนนี้มันน่าจะกำน้ำได้แค่ไม่กี่มิลนะคะ วะ
คุณเอาจานให้ผมไปได้ป่ะ มา
โหทุกคนตอนนี้ วุ่นวายมากนะชุลมุนเอ้ยเอ้ยช่างป้อมทำไม คุณเอาคานบ้านออกทำไม นี่นี่นี่เขา modify เขา
ทางนี้ก็ได้เนี่ย
modify นี่นี่นี่ นั่น ไม่มีที่อยู่แล้วนะคะทุกคนตอนนี้ยืนแล้วหาที่นั่งก็ไม่ได้แล้ว คุณทางของคุณละไปส่องกบ
นี่คือความหวังของหมู่บ้านเลยนะเต็นท์หลังนะ
ส่องกบเลย
ผมหลอกแน่ละ
กล้องเลยเนี่ยเนี่ย เอามาหมู่บ้านหยดไอ้เพี้ยไปหมดโถ่เอ้ยมาเล่นไม่เท่าไหร่หรอกไอ้ไม่ได้นอนนี่สิ เกี่ยวฉันไม่ยอม
โอ้ยหลังเจ้างามใจเลยนะ
ผมให้ประมาณ ห้าชั่วโมงจับเวลาเลย
โหคุณ
โอ้ย
เกินไป
ผมไม่เชื่อตั้งแต่คุณบอกว่ามันไม่ตกแล้ว
<laughs>
โอ้ลั่นอย่างเงี้ยไม่ตกหรอก
ผมให้ห้าชั่วโมงไป
ลั่นเลยนะลั่นไล่ช้าง
อ่าเข้าไปเข้าเข้าไปเข้าไปอยู่ในเต็นท์ผมมาละ
แล้วมีไฟฉายพยายามส่งวันนั้น
กบมาแน่แหละ
กบบ้านน้ำป่าจะลงเลย เออจะหวังแรงเขา
น้ำป่าจะมาอีก
โอ้ยว่ามาเอาแล้วตรงตะบัว
เรา
ตรงตรงสายไฟยังอยู่เปล่า
ออกไปเอาเลย
ยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่
โอ้ยโอ้ยไม่เป็นไร
ยังอยู่
ยังผลได้
เออมันของคู่กับน้ำอยู่แล้ว
เหลือ น้ำไปเลย
เฮ้ยแล้วหมดนอนไหนเนี่ย
เอาในรถครับ
โอ้โหกว่าจะไปถึงรถก็เอาเรื่องอยู่
ผมทำที่ไว้แล้วอะ
เออเขาทำที่ในรถไว้ แต่ละคน
เอาถ้าเราตัดแล้ว
ทุกคนคะตอนนี้เช้าแล้วค่ะ
เรียบร้อย เดี๋ยว เดี๋ยวมาจูบแล้วเดี๋ยว
เจ็ดโมงแล้วทุกคน ไม่มีสลดหดหู ตอนนี้พี่มดกำลังต้มข้าวต้มนะคะ
บากล้องเยอะบากล้อง
ส่วนกลุ่มโน้นเขาก็ชงกาแฟไป
มันได้ถือกล้องแล้ว ทีนี้จะพูดไม่หยุดแล้ว
น้ำขวดเล็ก
เดี๋ยวกาแฟไหม
อันนี้เกียวไหมไหม
เดี๋ยวพอร้อนนะเพราะมันเกือบจะไหม้มาอยู่แล้ว
ผมคุยกับเขาเขาคุยกับคุณ
เดี๋ยวพอร้อนเข้าใจไหมคุณอ่ะ คุณมีความผิดอยู่คุณคุณไม่ต้องเดี๋ยวผมเจียให้เดี๋ยวผมเจียให้
แหม รักกูจริง พึ่งป้อมไม่แน่นอน
คุณคุณเอาเร็ว
แล้วใครจะจับตรงไหนต่อคุณนะ
ไม่หรอก
ไม่ไหม้แล้วล่ะ
ไม่ไม่ไฟมันแรง
โอ้ยไหม้แล้ว กระเทียมเจียวนิดเดียวแค่นั้นแหละ
โอ้โห
ผมก็คนอยู่นะคุณ
กินกันไม่ไหม้งั้นแหละ
นั่นแหละหอม
หอมเลยอ่ะ
เราใส่กรอก
รีบเอาออกจากกระทะเลยกระทะมันร้อน
เออเออ
มันก็ยิ่งไหม้กระทะมันยังร้อนอยู่
นี่เทใส่นี้ไปก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ยิ่งคนมันก็ยิ่งไหม้
เอาโทษโทษ
เพราะว่ากระทะมัน
เจ้าของห่วงเตาใช่ไหม ดำปึ๊ดเลย
โอ้โหดำมืดเลยโห
โอ้ยนี่แหละโอ้โหสุดยอด
เอาแล้วเอานี่ไปอุ่นด้วย
เอาเอานี่ออกอีกแล้วดีงั้นนะ ร้อนไวยิบหาย
เอาไอเนี้ยอุ่นนะอันนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเขาพังเตานั่นน่ะ โอ้โหไม่เกียมโอ้โห
กินได้กินได้
ใส่ใส่ได้ไม่เป็นไรหรอก
หอมนี่คุณ นี่มันเป็นยางแล้วไม่บูดแล้วเหรอ
ไม่ได้อยู่
เหรอ ชัวร์นะ
เอาน้ำปลาป่ะใส่น้ำปลาแล้วป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เต็มเกิน
ดูว่าข้าวมันแตกเม็ดเดียว
ทำอะไรได้เป็นจริง
อยู่ยิบถ้วยมันแหละ
ว่าข้าวมันแตก
แป๊บเดียวแหละ
ไอ้มันซ่อมรถเก่งนะเว้ย
เฮ้ยนี่ไง นี่ไงนี่ไง
มันเป็น
เออแกะเลยแกะเลยแกะเลยแกะแกะวิธีเปิดซอง ว้าเจ้าของมันห่วงเจ้าของมันห่วงกูใช้เละเลยวันนี้ ตั้งใจตั้งใจเอามาต้มกาแฟแม่งพวกเอามาทำกับข้าวยังอยู่เลยกินดูดิโอ้
ซื้อพร้อมกันหมดเลยนะสามคนนะ ว่ามาเทน้ำนี่หน่อยลูก
เร็วๆสิเมียใช้เนี่ยอย่าลีลาเออ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเพื่อนก็โดนด่าพี่มด
รู้นี่รองเท้าผมไม่พูดพูดอยู่ตรงนี้ครับรองเท้า
เดี๋ยวเพื่อนก็โดนด่าแล้วเนี่ย อ้วนนะฉันเรียกใช้เธออะไรนะไม่เคยได้นะ
เอากูใหญ่เลยเอากูใหญ่เลย
น้ำใส่ใช่ไหม
จีให้ช่วยอะไรบ้างโอ้ใส่เลยค่ะ
เออ เห็นไหม
หมดเลยเลยนะ
ใช้ผัวใช้ไม่เคยได้อะ
ไอ้ที่เอาใหญ่ เดี๋ยวไปบ้านมึงมั่งเดี๋ยวก่อน เอาให้ให้มันแตกเลยนะคุณ
เอออะไรอันนี้เหรอ
บ้านน่ะ
ตอนแรกก็ยังคิดอยู่ ผมอู๊ดแล้วก็พี่ทอน <laughs> จะแดกอะไรเป็น สามคัน มาม่าล้วนๆ พอถึงเวลาพี่ทอนบอกพี่หมอผมไปไม่ได้แล้วเฮียกูว่าอู๊ดสองคน ใส่กันสองคนหน่วยอยู่เลย
ไปไม่ถึงไหนแล้ว
ออกไปมีไว้เปียกันบ้างเนี่ย อุ๊ดหมอเอง
มึงอย่าหลับนะ
กูเปียวด้วย
ถ้าถ้ามึงหลับมึงต้องไว้ผมยาว
หลับก่อนแล้วหันหลังมาเสร็จกูเลย
ดูได้นะอีกเดือนเดียวใครผมยาว
อืมหนวดเขานี่โกนเลี่ยมเยี่ยม คิ้วเข้าชัดเจน
ผมโกนแข้งนี่แว็ก
อะไรอย่างเงี้ยดึง ว่าแล้วโลโก้ทำไมถึงเป็นกวางเหลียวหลัง อืมอร่อยวะข้าวต้มอ่ะ ไม่ต้องเติมอะไรเลยอ่ะ ยิ้มอะไรพี่อุ๊ด ถ้วยนี้ต้องหมูเยอะกว่าเพื่อนแน่เมียตักให้
เมีย
เมีย
รับเอียงเหรอ
เอียงเมียผมอะ รักแต่ไม่แสดงออก แกล้งด่าไปงั้นเลยจริงๆก็ไม่ได้ด่าหรอก
ชม
ชม เนี่ย มันทำให้เรามองโลกในแง่ดีนะ อะไรก็ดีไปหมด
คิดไปเอง
พอเมียเมียด่าเราก็ยิ้มไว้ยิ้ม ยิ้มอย่างเดียว
เฮ้ย
เฮ้ยมันกินไม่ได้
หมดกันไอ้เวรเลยกูว่าจะเอาไว้ล้างจาน
โดนอีกนั่นน่ะโดนอีก
เห็นไหมเออใช้แล้วไม่เก็บอ่ะเออ
เมื่อวานไม่เก็บที่เครื่องที่ผมทิ้งแล้วลอยเฟ้งกันตอนเช้า
เมื่อกี้ก็ว่าเดี๋ยวจะเอาจานไปล้างทีนึงเลยตั้งไว้ก่อนไง
โอ้มันไม่ได้ลำบากที่จะเอามาเก็บแล้วหยิบไปนั่นตรงนั้นอะ
เออเห็นไหมผมบอกคุณแล้วขนาดผมไปล้างผมยังเก็บมาเลย เออเมื่อกี้จะดีอยู่แล้วนะกำลังได้ฟิวเลย
ป้อมไปเอามา
จะไปเอาอะไร ไปวิ่งควบมันเลย
ไม่ไม่เอาไปวางทิ้งไว้ตรงนั้นอ่ะเพราะว่ามัน
อ้วนไปเอามาเลยรับผิดชอบ
เดี๋ยว
ผมเอาให้เดี๋ยวผมเอาให้
เดี๋ยวผมเอาเอง
มันไอ้นี้
เฮ้ยจะไม่ต้องเพื่อนไม่ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
โอเคโอเค
โอ้โหไม่ต้องม้วนม้วนไม่ต้องม้วนไม่ต้อง
เดี๋ยวจะดีอยู่แล้ว
มันด่าผมแล้ว ทันแล้ว
เร็วๆนี่เดี๋ยวมันไม่คาบไปใหม่คุณ
ต้องรับผิดชอบ
รู้ไหมทำไมหมามันถึงขะไม่กินฟองน้ำเมื่อกี้
ทำไม
ผมวางยาไว้ หมายถึงว่าเราล้างเสร็จแล้วผมยังปล่อยให้สไลด์อยู่ในฟองน้ำไง
อ๋อ
พอมันกัดปั๊บฟองฟอด
มันก็เลยไม่เอาใช่ไหม
เลยไม่เอา
นั่นเราไม่ยอมล้างฟองน้ำ
เออ
พูด
ทำอะไรไม่เรียบร้อยอ่ะ
อืมไม่เรียบร้อย
พูดพูดยังไงก็โดน
อืม
ยังไงก็โดนอ่ะ
เดี๋ยวรอบเนี้ย พอออกไปอ่ะคุณไม่ต้องฟังให้เมียบอกว่าซัดนะ งานคุณต้องซัดอย่างเดียวเอาใจเมียไปก่อนเข้าใจปะ เห็นเนินเป็นซัดเห็นเนินเป็นซัดเลย
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดคุณบอกว่า ถ้าเมียคุณบอกว่าให้ซัดเนี่ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวคุณจะโดนรอบสอง คุณต้องซัดอย่างเดียว
เดินปั๊บปรับเบาะเลยนะ
คล่อมเลยนะ เฮ้ยทำไมเพื่อนยังไม่มาอีกวะ เอามึงบอกว่าเห็นเนินนะกูซัด ซัดใหญ่เลยซอยยิบเนี่ย
เมื่อวานมีรังเดียวอ่ะที่รู้ว่าไปตีผึ้งอ่ะ รัง ตัวใหญ่ไม่เจออ่ะ โหเจอรังใหญ่นะตอนนี้นิ่มเลยอ่ะ
มากันเลย เหล็กในยังอยู่ ยังอยู่เลยพี่ ไอ้
คนนำทางเขา
เล็บก็ไม่มีพี่หยิบออกให้หน่อยด้วยดึง ดึง
ไม่ ไม่ อันนี้ดึงไม่ขดเข้าไปอีก ยิงจมเข้าไปใหญ่
มันเป็นความรู้อีกนะที่เขาบอกให้เอาดินมาถูนะดูดินไม่บวม
เออ
ไม่ได้ถู
เอาละ
ถ้าถูกูว่าติดเชื้อ ไม่ติดเชื้อแล้วก็แสเลือด
เอาโดนโดนเพิ่งต่อยเหรอ
เมื่อวาน
ที่ที่ปูดแดงๆตรงเนี้ยอืม มันเยอะนะ
ไม่หรอกเขาไปตีมามันเลยต่อย
ต่อไปตีมา
อีรังที่เมื่อวานที่กินนะ
ตอนนั้นอ๋อตอนนั้นที่แบบนี้อยู่
ถูกแล้ว
แต่ว่าพึ่งมันเยอะเอคนนำทางบอกเยอะ
ไอ้สองคนว่าไม่ใช่พานแล้วเจอพึ่งกลัวอย่างนี้ เอาเอาเผาเผาเผา
ป้าป้า
ให้เราไม่เอานะพี่ตัดดิ ผมมีดให้ กูเองก็ได้
เขาเป็นคนนำอย่างเดียว เอานำอย่างเดียว
เอาถึงปั๊บฟันปุ๊บมันแตกรังไอ้นู่นวิ่ง ปักอะไร โดดไม่พี่โดดไม่พี่ ไอ้เหี้ย
ตีพึ่ง
ในใจก็นึกในใจกูจะไม่เอาแล้วเดี๋ยวกลัวเสียหน้า
ถ้าไปคนเดียวก็เดินกลับแล้วนะ
ไอ้เหี้ย
ทีนี้มีกองเชียร์
แล้ว
ขนาดขนาดโดนต่อยยังเดินมาหน้านิ่งเลย ยกยกแบตเตอรี่อะ เหล็กในยังคาอยู่
โอ้เดินไปอย่างมั่นใจเลยนะคนนำอ่ะพาไปอ่ะ
เออ
แล้ว
แล้วพี่เอาเอาอะไรไปทำมันอ่ะ
มีด
บุหรี่เหรอ
มีดมีด
พ่นน่ะเหรอ
มืออยู่ตัวเดียวแหละ
เอาไอ้นั้นไปพ่นนั่งยิ้มกันเลยมันไม่ต่อย
ไม่ ไม่ได้
ผึ้งนี่บินเงี้ย
ไม่ไม่เอา
โอ้โห เดินไปดูอะตอนนี้ก็ตีตีมาแล้วพึ่งบินเป็นรูปหัวใจอย่างเงี้ย แปรขบวน
ยังลืมตัวแล้ว พอสั่งปั๊บแม่งร้องกันใหญ่เลย บ้านกูแล้ว
ใครเอาบ้านกูไปไหนแล้ว
ตอนก็มาตีสะกิดกันใหญ่เลยถอยพวกเรา
ตีบ้านแล้วยังอยู่
ตีปั๊มแตก
ชาดาเฮโย บายบายนะพ่อหนุ่ม แบ่งแปรขบวนพวกเรา
ทีแรกก็ยังแล้วเพราะว่าไอ้ลูกไอ้ลูกพึ่งอะมันกลัวนางพญาไง
เออ
หันไปปั๊บนางพญายิ้ม ไม่เป็นไร บ้านเดี๋ยวไปสร้างเอาใหม่
หมด หมดความโหดแล้ว
อยู่ได้ก็ทำขึงขังอะนะ
ตี
เข้ามามันหูไม่ได้นะไม่ได้นะ
ว่าว่า
นางพญาว่าไง
สู้มันทหาร
นางพญา
ทหารบุกก่อนปั๊บ พอเลยปั๊บ ไอ้ไอ้ลูกไอ้ลูกพึ่งก็ยังกลัวอยู่
ยังยืนเกรงอยู่เงี้ยโอ้โหไม่ได้ฟับหันมามองนางพญาเป็นไง
ปั๊บ ยิ้ม
อ้าวพวกเรา
แปะกระบัว
แปรขบวน เออ ผมว่าจริงเพราะว่าในนี้มันต้องมีต้องมีร่มอยู่แล้วนะ ทำไมมันต้องมีกลิ่นไอของกลิ่นไอของความรักไงที่พ่นออกไป
เก้าโมงยี่สิบสามนาทีนะคะทุกคน สวัสดียามเช้านะคะ วันที่สองของทริปนี้นะคะ วันนี้พี่ๆตัดสินใจลองเข้าไปดูต่ออีกสักสองบอม ถ้าว่าหนักเกินไปก็เดี๋ยวกลับ กลับเลย แต่ว่าอันนี้ ลองเข้าไปดูก่อน คือตอนนี้เรามาเส้นทาง เอ่อ ครึ่งหนึ่งแล้ว เหลืออีกครึ่งหนึ่งที่จะมาถึงน้ำตกได้นะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน แล้วก็ตอนนี้รถ ช่างป้อมวิ่งสามขา รถพี่อู๊ดตอนนี้น่าจะซ่อมเรื่องเบรกรั่ว รถพี่เขียวหูโชก หูโชกด้าน ด้านด้าน ด้านขวา ฉีกขาดไปแล้วค่ะ แต่ก็ยังพอพยุง แต่คิดว่าเดี๋ยวก็คงขาดอะ เนี่ย ไออะไรตรงเนี้ย มันน่าจะไม่ค่อยอยู่แล้ว ของช่างป้อมวิ่งสามขา ของพี่เขียวตอนออกมาเมื่อวานก็อะไรดังใต้ท้องกุกกักกุกกักนะคะ อาการคนละนิดคนละหน่อยนะของ ของหมวดทัศน์เองก็ อาการเป็นไง ปกติอยู่ โอเค ของหมวดทัศน์ก็ยังปกติอยู่นะคะ ก็ไม่มีอะไรเล็กๆน้อยๆคืออาการเล็กๆน้อยๆตอนเนี้ยที่เราเจอเนี่ยค่ะ มันเป็นอาการที่มาจากทริปที่แล้วแล้วก็มาจากบ้าน บ้าง ประมาณนั้นมันก็เลยแสดงอาการเวลาเรามาเล่นรถหนักก็แสดงอาการหนักขึ้นเรื่อยๆแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราลองดูว่า ไปต่อของเรานี้จะมีใคร เป็นอะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้พี่อุ้ยก็ทำอะไรไป อุ้ยเอาเอา <laughs> เอาอะไรนะครีมล็อกมัดล็อกไปเลยเหรอ อ๋อมันเป็นครีมล็อกเหรอเขาใช้กันอย่างเงี้ยเหรอคือมัดล็อกไปอย่างเงี้ย <laughs> อ๋ออ๋อมันต้องหนีบไปอย่างนี้เพิ่มปิดเบรกรั่ว โอ้ทุกคนสูตรนี้ไปใช้ได้นะ
ได้บอกไม่รู้อะไร
อืม ได้เปล่าไม่รู้เดี๋ยวรอดูกันต่อไปค่ะ ก็น่าจะช่วยได้บ้างค่ะ เอาครีมล็อกบีบรูรั่วไว้ แล้วก็มัดให้เข้ากัน ให้แน่นที่สุด อ่าพี่ๆก็เตรียมความพร้อมแล้ว เก้าโมงยี่สิบห้านาทีแล้วค่ะ เก็บอุปกรณ์ทุกอย่างครบหมดแล้ว พร้อมเดินทาง วอร์มเครื่องเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้จะมันแค่ไหนนะคะ รอติดตามชมกันได้เลยค่ะ